เป็นประสบการณ์ไม่คิดไม่ฝันที่เธอเจอมากับตัวเองและเพื่อนสาวอีกสองคน ตอนไปพักที่โรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเขาดาวปีใหม่ในปีหนึ่ง ก่อนเดินทาง คุณปลายได้ booking ห้องพักของโรงแรมแห่งนี้ไว้ โดยไม่ได้ระบุหมายเลขห้องพัก เพราะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก และช่วงนั้นก็มีแขกมาพักค่อนข้างเต็ม จึงให้ทางโรงแรมเป็นผู้เลือกห้องให้ตามเหมาะสม เมื่อคุณปลายและเพื่อนเดินทางมาถึงโรงแรม ตอนนั้นยังเป็นช่วงเช้ามืดอยู่ ห้องที่ทางโรงแรม booking ไว้ให้คุณปลายยังมีแขกพักอยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยความที่คุณปลายไม่อยากรอจนแขกเช็คเอาท์ จึงลองสอบถามทางโรงแรมว่ามีห้องพักอื่นว่างหรือไม่ ปรากฏว่ามี คุณปลายและเพื่อนๆจึงตกลงไปพักห้องนั้น จะได้ไม่เสียเวลา ห้องพักที่คุณปลายได้เข้าพัก เป็นห้องริมฝั่งปีกขวาชั้น สิบเอ็ด เมื่อเปิดเข้าไป ทางขวามือจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ทางซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ มีเตียงสองเตียง และมีหน้าต่างทั้งฝั่งข้างเตียงและฝั่งหัวเตียง รวมทั้งหมดหกบาน ซึ่งเธอก็ได้ยกมือไหว้และทำการเลื่อนตู้เลื่อนเตียง เพื่อไม่ให้เป็นการทับที่ใครตามความเชื่อที่ผู้ใหญ่สอน และเมื่อรูดผ้าม่านหน้าต่างเปิดออก เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างปากไวก็พูดขึ้นว่า อัปมงคลจริงๆ ห้องพักอยู่ตรงข้ามดาดฟ้าโรงพยาบาล ใช่แล้วครับ ข้างๆโรงแรมแห่งนี้มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเมื่อมองจากหน้าต่างห้องพักของคุณปลาย จะมองเห็นสัญลักษณ์กากบาทเครื่องหมายของโรงพยาบาลที่อยู่บนดาดฟ้าพอดี จากนั้นคุณปลายกับเพื่อนๆ ก็ไปเที่ยวกันตามปกติ หลังจากเขาดาวปีใหม่ก็กลับมาห้องพักประมาณตีสาม อากาศในคืนนั้นทำให้พวกเธอรู้สึกหนาวแอร์ เพื่อนผู้หญิงคนที่ปากไว จึงลุกขึ้นไปจะเปิดหน้าต่าง ซึ่งตอนนั้นเธอมีอาการเมาเพราะดื่มแอลกอฮอล์เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา และเมื่อเธอเปิดผ้าม่านออก เฮ้ย ผู้หญิงบ้าอะไรวะ ไปนั่งตรงนั้น คุณปลายและเพื่อนอีกคนก็รีบมามองดูว่าคืออะไร ภาพที่เห็นคือผู้หญิงผมยาว สวมชุดคนไข้ นั่งห้อยขาอยู่บนดาดฟ้าของโรงพยาบาล แต่มองเห็นหน้าไม่ชัดนัก ช่างเขาเหอะ ไม่ใช่ญาติเรา เพื่อนคนเดิมพูดขึ้นด้วยความเมา แต่ก็ด้วยความรู้สึกหวาดกลัว พวกเธอจึงตัดสินใจว่าจะไม่เปิดหน้าต่าง หลังจากนอนไปได้สักสิบนาทียังไม่ทันจะหลับ สิ่งที่ทุกคนไม่คิดไม่ฝันก็เกิดขึ้น พวกเธอทั้งหมดได้ยินเสียงคล้ายเล็บมากรีดกระจกหน้าต่าง ลากจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งตลอดทั้งหกบาน ทุกคนขนลุกซู่ด้วยความกลัว แต่ก็รู้สึกคาใจว่ามันคือเสียงอะไร จึงตัดสินใจว่าจะต้องเปิดม่านออกดูให้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เพื่อนปากไวยืนอยู่ตรงกลาง บานหน้าต่าง คุณปลายและเพื่อนอีกคนรูดม่านเปิดออกพร้อมๆกันทั้งสองฝั่ง ผู้หญิงผมยาวที่เคยเห็นตรงดาดฟ้าของโรงพยาบาล ตอนนี้เธอมาเกาะอยู่ที่กระจกหน้าต่างห้องพักชั้นสิบเอ็ด มือกำลังกรีดเกากระจก ปากกำลังหัวเราะ ทุกคนตกใจรีบปิดม่าน โผกอดกันแน่น แล้วรีบวิ่งออกมาจากห้อง โดยที่ได้ยินเสียงหัวเราะอันเย็นยะเยือกก้องอยู่ ทุกคนลงลิฟต์มาที่ front ของโรงแรม และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พนักงานที่ front ฟัง แต่พนักงานถามว่าพวกคุณเมาหรือเปล่า คุณปลายบอกว่าเธอไม่ได้เมาเพราะเธอไม่ได้ดื่ม แต่พนักงานก็บอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ เป็นอันว่าไม่มีใครอยากกลับขึ้นไปบนห้อง จึงนั่งอยู่กันที่ล็อบบี้จนเช้า จะย้ายที่พักก็ไม่มีที่พักไหนว่าง จะกลับกรุงเทพเลยก็ไม่ได้ เพราะ booking ตั๋วรถทุกอย่างไว้หมดแล้ว สุดท้ายทางโรงแรมบอกว่าจะย้ายห้องให้ เป็นห้องพักบนชั้นสิบเอ็ดเหมือนกัน แต่อยู่ถัดมาสี่ห้อง ซึ่งคุณปลายและเพื่อนก็จำเป็นต้องพักต่อ ช่วงกลางวันคุณปลายและเพื่อนๆจึงพากันไปทำบุญ และเที่ยวต่อกันตามปกติ และกลับมาห้องพักประมาณสองทุ่ม พอสามทุ่มก็เริ่มหลับไป กระทั่งเวลาเดิมตอนตีสาม เสียงร้องกรีด เสียงกรีดกระจก เสียงเคาะหน้าต่าง ดังขึ้นที่ห้องพักใหม่นี้ เพื่อนผู้หญิงคนปากไวร้องโอ๊ย และบอกว่าเหมือนมีคนมาหยิกข่วนที่แขน ทันใดนั้นไฟในห้องดับพรึบ ทุกคนพากันวิ่งมาที่ลิฟต์ลงมาแจ้งที่ front อีกครั้ง คราวนี้ได้เรียกพนักงานที่ front กับรปภ.ขึ้นมาบนห้องด้วย รวมเป็นห้าคน เพื่อให้มาอยู่เป็นเพื่อนระหว่างเก็บกระเป๋า เพราะอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ พอเก็บของเสร็จในขณะที่คุณปลายกำลังจะบิดลูกบิดประตูเพื่อเปิดออก ทุกคนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องพร้อมกัน ทั้งห้าคนจึงรีบวิ่งออกจากห้อง แล้วมาเกาะกลุ่มกันที่หน้าลิฟต์ พอลงมาถึงข้างล่าง พนักงานหน้า front บอกว่าไม่รู้เรื่องจริงๆนะว่ามันเคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน รปภ.เองก็บอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ เวลาประมาณตีห้า แม่บ้านเก่าแก่คนหนึ่งของโรงแรมแห่งนี้เดินมาได้ยินเรื่องที่พวกเธอคุยกัน จึงถามว่ามีอะไร พอเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่บ้านฟัง แม่บ้านก็ถามกลับมาว่าอยากฟังไหมล่ะ ถ้าอยากฟังก็จะเล่า ถ้ากลัวก็จะไม่เล่า ถึงจุดนี้แล้วจะกลัวยังไงก็อยากรู้ความจริง ป้าแม่บ้านเลยเล่าว่า เมื่อห้าปีก่อนมีแขกกลุ่มหนึ่งมาพักยาวเกือบสองอาทิตย์ ผู้ชายคนหนึ่งเขาพาแฟนมาด้วย กำลังตั้งท้องได้สี่เดือน พักห้องเดียวกับที่คุณปลายพักทีแรกนั่นแหละ ห้องปีกขวาชั้นสิบเอ็ด ตรงข้ามดาดฟ้าของโรงพยาบาล ผู้ชายคนนั้นเขาชอบไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ และไปติดนักร้องจนแฟนน้อยใจและกรีดข้อมือตัวเอง แต่มีคนพาส่งโรงพยาบาลทัน ซึ่งก็คือโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับโรงแรมนี่เอง หลังจากโทรแจ้งไปทางผู้ชายแล้ว เขาก็ได้ไปเยี่ยมแฟนที่โรงพยาบาล แต่เมื่อเห็นว่าแฟนต้องนอนพักที่โรงพยาบาล เขาจึงกลับมาที่ห้องพักโดยพาผู้หญิงอื่นมาที่ห้อง สักพักก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่มือถือของผู้ชายคนนั้น แล้วพูดว่า ลองมองมาที่หน้าต่างสิ เมื่อผู้ชายคนนั้นหันไปมองที่หน้าต่างห้อง ก็เห็นแฟนตัวเองอยู่ที่ดาดฟ้าของโรงพยาบาล แล้วโดดลงมาต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นแม่บ้านได้พบกำไลข้อมือของเธอตกอยู่ที่ห้องจึงเก็บไว้ กระทั่งคืนหนึ่งได้ฝันว่าเธอมาบอกให้เอากำไลไปไว้ที่วัดแห่งหนึ่ง ย่านบางโพที่กรุงเทพ เพราะบ้านเธออยู่บางโพ ซึ่งในที่สุดแม่บ้านก็ได้เดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพ และนำเอากำไลนั้นไปมอบให้กับพระที่วัดตามที่เธอบอกไว้ในความฝัน แม่บ้านเล่าต่อด้วยว่า เธอคนนั้นกลายเป็นศพไม่มีญาติอยู่ที่วัดดังกล่าวที่บางโพนั่นเอง เพราะฝ่ายผู้ชายไม่ได้มารับรู้เรื่องราวอะไรอีกเลย พอคุณปลายและเพื่อนๆกลับมาที่กรุงเทพ ก็เลยได้ไปทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเพื่อสะเดาะเคราะห์ กระทั่งหลายเดือนต่อมา วันหนึ่งคุณปลายนั่งรถแท็กซี่ไปเรียนตามปกติ วันนั้นคนขับแท็กซี่ถามขึ้นว่า คุณเล่นหวยไหม มีศพไม่มีญาติที่วัดแถวบางโพให้เลขพี่มา พร้อมกับบอกเลขนั้น ถ้าถูกก็เอาไปทำบุญที่วัดนั้นก็แล้วกัน ปกติคุณปลายไม่เล่นหวย แต่งวดนั้นทำไมก็ไม่รู้ เธอจึงลองซื้อเลขตามที่แท็กซี่บอก แล้วก็ปรากฏว่าถูกจริงๆ คุณปลายกับเพื่อนๆก็เลยคิดว่าจะไปทำบุญที่วัด ตอนนั้นก็คิดว่าเป็นวัดอะไรก็ได้มั้ง ก็เลยจะไปทำบุญที่วัดหลักสี่ ปรากฏว่าติดติดขัดขัดๆจนไม่ได้ทำบุญ ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปบางโพ รถแท็กซี่ก็ขับพาหาวัดดังกล่าวอยู่แถวๆบางโพ ก็ยังหาไม่เจอ ในใจก็แอบคิดว่าไม่ต้องเป็นวัดนั้นก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ทันใดนั้นเอง มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มาตัดหน้า จนแท็กซี่ต้องเบรกชะงัก รถจอดอยู่หน้าทางเข้าวัดนั้นพอดี คุณปลายและเพื่อนๆก็เลยได้เข้าไปทำบุญที่วัดนั้น และด้วยความอยากรู้ว่าศพไร้ญาติที่วัดนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เชียงใหม่หรือเปล่า คุณปลายและเพื่อนๆจึงขอทางวัดดูรูปของผู้เสียชีวิต และเมื่อได้เห็นรูปเพื่อนคนที่ปากไวถึงกับเข่าอ่อน คนในรูปนั้นก็คือคนที่ลอยมาเกาะหน้าต่างโรงแรมที่เชียงใหม่นั่นเอง